เสียงดัง ตุบ สะเทือนพื้นคอนกรีตกลางตลาดเช้า ร่างชายคนหนึ่ง นอนแน่นิ่งในชุดขาดรุ่งริ่งเปื้อนฝุ่น ใบหน้าซีดเผือด เลือดไหลซึมจากหน้าผาก ผู้คนรอบข้าง ต่างมองแล้วรีบเดินหนี ไม่มีใครเข้าใกล้ ไม่มีแม้แต่เสียงถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ท่ามกลางฝุ่นควันและเสียงรถเข็น หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัว เธอสะพายถุงผ้าหนักอึ้ง มือข้างหนึ่งยังถือขวดพลาสติกเต็มถุง เธอหยุด ก้มลงดูชายแปลกหน้าด้วยแววตาตกใจ พี่ ได้ยินไหม เสียงของเธอสั่นพร้อมเอื้อมมือแตะหน้าเขา ฝ่ามือเธอสัมผัสได้ถึงเหงื่อเย็น และชีพจรอ่อนมากแต่ยังมีชีวิตอยู่ เธอหันไปขอความช่วยเหลือ แต่ผู้คนยังคงเดินผ่านเหมือนไม่เห็น เธอไม่มีมือถือ ไม่มีเงินเรียกรถพยาบาล แต่เธอไม่ลังเล ลากร่างชายคนนั้นขึ้นรถเข็นเก่าๆของเธอ เหงื่อเธอท่วมหลัง มือเปื้อนเลือดของเขาเปรอะถุงขยะที่เธอหามา เธอพาเขาไปคลินิกใกล้ หาหะ ร้องขอให้หมอช่วยแม้ไม่มีค่ารักษา หมอจำใจรับเพราะสภาพคนเจ็บใกล้ตาย เธอนั่งรอหน้าเตียงจนรุ่งเช้า เมื่อเขาฟื้นขึ้น สายตาเขามองเธอเหมือนเคยรู้จัก เขาพูดเสียงเบา เธอชื่อนิดใช่ไหม เธอสะดุ้ง รู้จักชื่อฉันได้ยังไงคะ ชายผู้นั้นยิ้มเศร้า ฉันเคยเห็นเธอตอนอยู่บนตึกนั้นทุกวัน แต่ไม่มีใครเคยเห็นฉันเลย แพทย์และพยาบาลเข้ามาพร้อมชายชุดสูทดำ เมื่อเขาเห็นชายเจ็บก็รีบคุกเข่า คุณชาย เราตามหาคุณมาห้าปี นิดตกใจ มองชายขอทานในสายตาเปลี่ยนไป เขาคือลูกชายเจ้าของกลุ่มบริษัทอสังหายักษ์ใหญ่ ที่เคยตกจากชั้นสิบเจ็ดและหายตัวไปจากโลก เธอร้องถาม แล้วทำไมถึง เขาตอบเสียงเบา ฉันโดนผลักแต่ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครช่วยจนวันนี้ เขามองหน้าเธอ ยกเว้นเธอคนเดียว คนที่ไม่มีอะไรแต่กลับให้ฉันทุกอย่าง เสียงรถพยาบาลดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่เสียงแห่งความตายอีกต่อไป มันคือเสียงแห่งชีวิตใหม่ ที่เริ่มต้นจากความเมตตาเล็กๆของคนเก็บของเก่า และนั่น เปลี่ยนชะตาทั้งชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ตลอดไป หลังจากคำพูดสุดท้ายของเขา บรรยากาศภายในห้องพยาบาลเต็มไปด้วยความเงียบ นิดยังยืนนิ่ง ดวงตาเธอสั่นไหว ผู้ชายที่เธอเคยเห็นเป็นเพียงขอทาน วันนี้กลับกลายเป็นทายาทของอาณาจักรพันล้าน ผู้จัดการบริษัทใหญ่ รีบพาเขากลับบ้านพักหรู แต่เขาหันมาหาเธอก่อน ฉันอยากให้เธอไปกับฉัน นิดลังเล เธอมองดูเสื้อผ้าตัวเองที่เปื้อนฝุ่น ฉันแค่เก็บของเก่า ฉันไม่เหมาะกับโลกของคุณหรอก แต่เขาส่ายหน้า เธอคือคนเดียวที่ไม่เมินฉันตอนไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ฉันอยากเริ่มชีวิตใหม่ โดยมีเธออยู่ข้างๆ ไม่ใช่ในฐานะผู้มีพระคุณ แต่ในฐานะคนที่หัวใจเขาเลือก ผ่านไปไม่กี่เดือน นิดกลายเป็นคนใหม่ เธอไม่ได้เปลี่ยนเพราะเสื้อผ้าหรือบ้านหลังโต แต่เปลี่ยนเพราะเธอกล้ารักและกล้าเชื่อในคุณค่าของตัวเอง เขากลับมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารอีกครั้ง พร้อมข้างกายหญิงสาวที่โลกเคยมองข้าม ในงานเปิดตัวโครงการใหม่ เขากล่าวบนเวที ถ้าไม่มีเธอในวันนั้น วันนี้ก็คงไม่มีผมในวันนี้เช่นกัน เสียงปรบมือดังสนั่น แต่นิดเพียงยิ้มเล็ก หาหะ เพราะเธอรู้ว่า บางครั้งความเมตตาเล็กน้อยในวันที่ไม่มีใครมองเห็น อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครสักคน รวมถึงตัวเธอเองด้วย แม้จะกลายเป็นภรรยาของผู้บริหารใหญ่ แต่นิดก็ยังตื่นตีห้าทำอาหารให้พนักงานในตึกเหมือนเคย เธอไม่ลืมจุดเริ่มต้น ไม่ลืมวันที่เธอเข็นรถเข็นสนิมเก่าไปตามถนน ผู้คนเริ่มพูดถึงเธอ จากสาวเก็บของเก่า กลายเป็นคุณนิดภรรยาท่านประธาน แต่สำหรับเขา เธอไม่เคยเปลี่ยน ยังเป็นผู้หญิงเรียบง่าย ที่มองคนด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยตา ในงานวันครบรอบบริษัท เขาเซอร์ไพรส์เธอด้วยของขวัญเล็กๆกล่องหนึ่ง ภายในคือขวดน้ำพลาสติกเก่า ที่เขาเคยเห็นเธอถือในวันนั้น สิ่งนี้ทำให้ผมมีชีวิตใหม่ เขาพูด มันไม่ใช่แค่ขวดเก่า แต่มันคือโอกาสครั้งที่สอง น้ำตาเธอไหลเงียบ หาหะ ท่ามกลางเสียงปรบมือของพนักงานทั้งฮอล และในค่ำคืนนั้น เขาเอ่ยประโยคหนึ่งกับเธอเบาๆข้างหู เธอไม่ได้ช่วยชีวิตฉัน เธอช่วยคืนหัวใจของฉันให้กลับมาเต้นอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป หญิงสาวคนเดิมที่เคยยื่นมือช่วยขอทานแก่ข้างถนน ตอนนี้เธอกลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งบริษัท ไม่ใช่เพราะความสวย ไม่ใช่เพราะเส้นสาย แต่เพราะหัวใจของเธอ ที่บริสุทธิ์จนเปลี่ยนความคิดของชายคนหนึ่ง ซีอีโอหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยหมดศรัทธาในผู้คน กลับเชื่อในความเมตตาอีกครั้ง และหัวใจของเขาก็กลับมาเต้นเพื่อเธอ ในวันเปิดตัวมูลนิธิช่วยเหลือผู้ยากไร้ เขากล่าวต่อหน้าสื่อมวลชน ความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากความเมตตาเล็กๆที่ไม่มีใครเห็นค่า เขาหันไปมองเธอ และยิ้มอย่างอ่อนโยน เธอพยักหน้าน้ำตาไหลอย่างเงียบงัน ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า แต่คือน้ำตาแห่งความสุข จากหญิงสาวธรรมดา ที่แค่ยื่นข้าวกล่องให้ขอทานในวันนั้น กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนมากมาย ว่า บางทีการทำดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งของเขาและของเราไปตลอดกาล